ในสัตวาสข้อที่ห้านั้นเป็นจิตที่ปรุงแต่งความว่าง สัตวาสข้อที่ห้า ข้อที่ห้าในอสัญญีสัตว์นั่นเป็นจิตที่ปรุงแต่งความว่างก่อยึดอยู่เป็นมโนมยอัตตาหรือเป็นจิตที่ว่างจากกิเลส สัตวาสที่ห้าไม่ใช่ วิญญาณทิฏฐิห้านะอากาสาความว่างนะสัตวาสนั้นเป็นอสัญญีสัตว์ แต่ถ้าวิญญาณทิฏฐิห้านี่มันเป็นอากาสานัญจายตนะมันไม่มีอสัญญี นะ ก็คงถามตัวนี้นะแต่เขียนผิดมาสัตวาสที่ห้าข้อที่ห้าไม่ใช่วิญญาณทิฏฐิข้อที่ห้าเป็นจิตปรุงแต่งความว่างก็ยึดอยู่เป็นมโนมยอัตตาเป็นจิตที่ว่างจากกิเลส ถ้าเป็นนั่งสมาธิจิตไม่ได้ว่างจากกิเลสอนุสัยยังมี แต่กดเอาไว้เฉยๆ แต่มาสร้างภพ ว่างอาศัยอยู่แล้วไม่ได้ ให้แล้วกดกิเลสไว้ตัวเองมาอาศัยภพ ว่าง อากาสาอยู่แต่อนุสัยยังล้างไม่หมด อย่าว่าแต่อนุสัยเลย กิเลสโอราริกะอัตตาก็ไม่ได้เรียนไม่ได้ล้างเพราะงั้นอย่าไปพูดถึงอนุสัยเลยโอราริกะอัตตาข้างนอกก็ยังไม่ได้ ถามว่าเป็นมโนยอัตตาก็ยึดอยู่ใช่ไหม เอาฟังอธิบายมโนมยอัตตา ใช่ สำเร็จด้วยจิต อัตตานั้นคือความว่าง ปั้นแสงสว่างขึ้นมาเสพไงเป็นภพ นั่นแหละจึงเป็นสัตว์ติดภพนั้นอยู่ในภพอภัสรา อากาสาเนี่ย ว่างอภัสรา วิญญาณทิฏฐิเป็นการตั้งอยู่ของสารพัดวิญญาณ ที่เกิดเป็นนามรูปของผู้ปฏิบัติธรรมเท่านั้นหรือมนุษย์ทุกคนล้วนมีบทบาทวิญญาณเช่นนี้ มนุษย์ทุกคนไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้สะอาดอย่างเป็นขั้นตอนเหมือนวิญญาณทิฏฐิหรือสัตวาส ในวิญญาณทิฏฐิในสัตวาสนั้นเป็นนักปฏิบัติธรรม จึงจะไล่ลำดับขึ้นไปได้ ส่วนผู้ที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมนั้นมีอยู่สัตว์ข้อที่หนึ่งข้อเดียว กายต่างกันสัญญาต่างกันเละอยู่นั่นนะอาตมาขยายความยาวเยอะมาก เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี่เนี่ยวิญญาณฐีติก็ดีสัตตวาสก็ดี นะผู้ที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้มีขั้นอื่นเลยนอกจากขั้นหนึ่ง ส่วนอื่นๆนั้นผู้เริ่มปฏิบัติได้สัตตวาสข้อที่สองหรือวิญญาณฐีติข้อที่สองอย่างน้อยเป็นฌานแต่ฌานก็ต่างกัน กายต่างกันสัญญาอย่างเดียวกัน สัญญาไม่เป็นฌานเป็นไม่มีนิวรณ์โดยเงื่อนไขคือไม่มีนิวรณ์สัญญาอย่างเดียวกัน แต่องค์ประชุมของจิตที่ได้ต่างกันอย่างนี้เป็นต้น นะไม่ว่าวิญญาณฐิติหรือ สัตตวาสมันตรงกันข้อสองตรงกัน นะสารพัดวิญญาณที่เกิดรูปนามปฏิบัติเท่านั้นใช่ไม่ใช่วิญญาณฐิติมันได้ข้อหนึ่งเท่านั้นที่ เป็นทั่วไปที่วิญญาณฐิติเกิดนามรูปผู้ปฏิบัติธรรม ส่วนผู้ที่ทำได้ ก็จะมีการศึกษา ศึกษาผิดก็ไปได้อย่างผิดอยู่ ศึกษาถูกก็ได้อย่างถูก สำหรับคนธรรมดาที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมในวรโลกุตระและไม่ได้เข้าฌานฤาษีไม่ได้เข้าฌานฤาษีเวลาสภาพจิตมันเกาะยึดอยู่กับความฟุ้งไปเที่ยวรู้รู้รู้อะไรตัวมีอะไรไม่รู้จบ ด้วยความหลงติดภูมิใจอยู่กับตัวรู้ <laughs> ภูมิใจอยู่กับตัวรู้นั้น จิตของคนนั้นเรียกว่าเกิดเป็นวิญญาณัญจายตนะสัตว์ได้หรือไม่คะ ไม่ใช่หรอกสัตว์ขั้นวิญญาณัญจายตนะสัตว์นี่คือสัตว์ในขั้นอรูปอรูปภพ ในขั้นอรูปภพอากาสานัญจายตนะสัตว์ วิญญาณัญจายตนะสัตว์ อากินจัญญายตนะสัตว์ เนวสัญญานาสัญญายตนะสัตว์สุดท้าย หมด เนวสัญญานาสัญญายตนะสัตว์ก็สิ้นความเป็นสัตว์เกลี้ยงหมดเลยไม่เหลือ มันจริงๆแล้วคุณจะต้องอยู่ขั้นอรูปคุณจึงจะเป็น ตัววิญญาณจายตนะสัตว์ ไม่ใช่มันมาเกิดวิ่งอยู่ตรงนี้เป็นสัตว์วิญญาณจายตนะภาษามันดูเหมือนใช่นะ เหมือนวิญญาณมันออกมามีอายตนะแล้วก็เป็นสัตว์ต่างๆอยู่เต็มไปหมดเลยมันก็ใช่นะเรียกเรียกโดยจะตื้นๆง่ายๆมันก็ใช่ มันเป็นวิญญาณสัตว์ทั้งนั้นนะถ้าจะว่าไปแล้วมันมีอายตนะรับรู้อยู่ทั้งนั้นแต่ถ้าเรียนแล้วก็ไปขั้นตอนไป ท่านก็กำหนดวิญญาณัญจายตนะสัตว์ในเรื่องขั้นอรูปที่จะรู้ว่าวิญญาณจริงๆนั้นไม่มีความเป็นสัตว์ชนิดหยาบแล้วอยู่ขั้นอรูปเนี่ยเป็นวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นอรูปฌานในอากาสาคือสะอาดว่าง เป็นความว่างจิตวิญญาณเราก็กำหนดความรู้ความว่าง จากวิญญาณจายตนะขึ้นไปก็ไปกำหนดวิญญาณ วิญญาณมันบริสุทธิ์สะอาดธาตุวิญญาณคือธาตุรู้ที่สะอาดมันจะเป็นยังไงมันต่างกับตัวรู้ตัวไม่รู้ตัวความว่างความว่างนั่นคือสภาพรูป วิญญาณนั่นคือสภาพนาม แล้ววิญญาณที่สะอาดนามที่สะอาดเป็นยังไง อากินจัญญายตนะก็คือรูปสิ่งที่จะให้ไม่ให้มี ธุลีละอองของเศษธุลีอีกอโศกวิรชะอย่างที่อาตมาเคยยกตัวอย่างเศษธุลีหมองธุลีเริงอะไรแล้วแต่คุณก็ต้องตรวจให้หมด เนวสัญญาเป็นนาม อากินจัญญายตนะเป็นรูปเพราะฉะนั้นเนวสัญญาก็ต้องรู้ทีนี้รู้ให้หมดทั้งสามอย่างนี่แหละ จนรู้ครบจนไม่มีอะไรที่จะไม่รู้ไม่มีอีกเรียกว่าเนวสัญญานาสัญญา รู้จนไม่มีอะไรจะไม่รู้อีกแล้วจึงเรียกว่าพ้นอวิชชาสวะหรือพ้นอวิชชาสังโยชน์เป็นสัญญาเวทิจิตนิโรธสัญญาได้ทำงานเคล้าเคลียอารมณ์หมด เป็นนิโรธสมบูรณ์เรียกว่านิโรธอันสุดท้าย ของศาสนาพุทธนะ ถึงประเด็นที่ส่งมาเจ้านี้โอ้มีตั้งสี่ประเด็นนะหนึ่ง ในสังกัปปะเจ็ด การเริ่มเกิดขึ้นเป็นตรรกะ ก่อนนั้น มักจะมาจากกามสัญญาหรือปฏิฆสัญญาใช่ไหมคะจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรคะ อ่าถูกต้อง คนที่ยังมีกิเลสกามกิเลสพยาบาทอยู่มันก็จะต้องทำงานเพราะงั้นเมื่อผัสสะปั๊บ ผัสสะแล้วกิเลสมันก็ เข้าไปทำงานโดยที่ผู้อวิชชาไม่รู้หรอกไม่รู้เรื่องกิเลสมันก็ทำงานอย่างสะดวกอยู่ในจิตเรานั่นแหละเพราะมันถือว่าจิตจิตเรามันถือเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะ กิเลสเนี่ยมันยึดครองโอ้โห เรียกว่า มัน นี่มันยึดพื้นที่เลยพื้นที่จิตวิญญาณของเราทำงานเลย สั่งการเลย นั่นแหละตรรกะตัวแรก เริ่มดำริตรรกะหมายความว่าจิตที่มันเริ่มดำริ ตริเขาไปแปลภาษาเป็นไทยว่า ตรรกะเนี่ยตริ วิตกะคือตรองนะงั้นเลยมีการนึกคิดตรินี่คือเริ่มดำริใช่ไหมตรองคือ พิจารณาเพิ่ม ใช่ ได้พิจารณา พอสัมผัสมันจะเริ่มเกิดมามันเกิดมาแล้วมันเริ่มดำริขึ้นมาแล้วเพราะงั้นก็จะต้องพิจารณาเห็นตามแยกแยะ ติรณปริญญา หรือธรรมวิจัย สัมโพชฌงค์วิจัยให้ออกวิจารณ์ให้ออกว่า ในนั้นน่ะมันมี เหตุคือตัวกามตัวพยาบาทหรือไม่ ถ้าจับตัวกามตัวพยาบาทได้ในตรรกะ วิตกสังกัปปะนี่แหละสามคำนี่แหละ คุณก็จัดการเลยจัดการกำกำจัดกามหรือพยาบาทนั้นเสีย อาตมามาอธิบายวิธีกำจัด สมมติว่ากำจัดได้ มาเป็นสังกัปปะมันก็เป็นสัมมาสังกัปปะเพราะกำจัดในขณะนั้นปฏิบัติอยู่ขณะนั้นในตัวนั้นที่กำลังผัสสะเรื่องนั้นอยู่ตอนนั้นหลัดๆเป็นปัจจุบันธรรมนะ แล้วปฏิบัติลืมตาปฏิบัติสัมผัสจริง เรียนรู้ตามมีจิตมุทุภูตธาตุมุทุภูเตกัมมนิเยทิเตทำฌานเนี่ยสภาวะการทำฌานนี่มีปริสุทธาปริโยธตา สรุปแล้ว เราก็ต้อง รู้ กามสัญญาก็หมายความว่าจะกำหนดรู้กาม กามสัญญาคือกำหนดรู้กามปฏิฆสัญญาคือกำหนดรู้ปฏิฆะให้ได้ที่มันจะมาร่วมปรุงแต่งมาร่วมสังขารอยู่กับ จิตเรา เพราะฉะนั้นรีบจับตัวโจรพวกนี้ให้ได้แล้วกำจัดเสียกำจัดได้ก็ไม่มีวิวิสังขารกำจัดกำจัดได้ก็ไม่ไม่มีกิเลสพวกนี้ไปปรุงร่วมก็เป็นวิสังขาร เพราะฉะนั้นวจีสังขารก็ สะอาดวจีสังขารก็ไม่มีตัวเหตุ นี่คือการปฏิบัติแท้ของศาสนาพุทธนะเพราะงั้นผู้ที่ยังไม่เข้าใจสภาวะสังกัปปะเจ็ดตัวนี้นะตรรกวิตกสังกัปปะอัปปนาพยปนาเจโสพิโรโดปนานี่วิธีการทำให้เกิดฌานหรือเกิดสมาธิเลยแม้แต่นิโรธก็คืออันนี้แหละ สังกัปปะเจ็ดนี่จึงเป็น ลักษณะของโยนิโสมนสิการ เป็นการทำใจในใจให้แยบคายให้ถ่องแท้ให้ถูกต้อง นี่แหละใจของตนเองตรงนี้เนี่ยทำใจในใจให้เป็นทำใจในใจอย่างนี้ให้ได้ นี่ต้องอ่านพวกนี้เป็นแล้วก็สั่งสมให้เกิดเกิดได้ก็สั่งสมเป็นอัปปนาพยัปปนาไปตามลำดับ ตั้งมั่นแน่วแน่ไปเรื่อยๆสะอาดสะอ้านเป็นตัวสมถะ เป็นตัวที่สั่งสมลงเป็นปัสสัทธิเป็นตัวสงบเป็นตัวสมถะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นเจโตสมถะแบบพุทธนะหรือว่าเป็นปัสสัทธิ นะปัสสัทธิคือสงบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ นะก็อ่านกามสัญญาหมายความว่ากำหนดในกามถ้าคุณรู้กำหนดสัญญากามสัญญาปฏิฆสัญญาคือคุณต้องมีสัญญากำหนดรู้กามกำหนดรู้ปฏิฆะแล้วกำจัดไม่ใช่ว่ามันไปปรุงแต่งสัญญาไม่ใช่ปรุงแต่ง สังขารกามสังขารปฏิฆะสังขารที่เราจะพูดงั้นก็ปรุงแต่งเป็นกามปรุงแต่งเป็นปฏิฆะไม่ใช่สัญญา การกำหนดต้องกำหนดหมายถึงกามสัญญากำหนดหมายรู้กามกำหนดหมายรู้ปฏิฆะแล้วแล้วก็กำจัดตัวนั้น ผมเจอหลักฐานที่พ่อครูเคยกล่าวว่าอบายภูมินั้นก็คือกามเรียกว่ากามาสวะอย่างหนึ่ง ในเล่มสามสิบเอ็ดข้อสองร้อยหกสิบสามนะนี่บอกมาจากหลักฐาน พระไตรปิฎกเล่มสามสิบเอ็ดข้อสองร้อยหกสิบสาม อาสวะเหล่านั้นย่อมสิ้นไป นะณที่ไหน อาสวะเหล่านั้นย่อมสิ้นไปณที่ไหนอาสวะคือกิเลสข้อปลาย ตัวตนขั้นปลาย ตัวตนขั้นต้นของผู้มาศึกษานี่ ความเห็นความรู้ในเรื่องความรู้ความเห็นรู้ว่าตัวตนคืออะไรก็คือผู้รู้อัตตทิฏฐิ ภาษาบาลีท่านเรียกอัตตทิฏฐิเป็นผู้ที่รู้จักตัวตนขั้นต้น พอมาตรวจตัวตนในตัวตนในตัวเรา รู้ตัวตนที่เราจะกำจัดกิเลสกิเลสตัวตนกิเลสนั่นแหละชัดๆก็คือตัวตนกิเลส กิเลสตัวต้นตัวตนตัวหยาบตัวแรกที่เรารู้มันเราเรียกว่าสักกายทิฏฐิ ไปเรียนรู้มาก่อนเรียกว่าอัตตทิฏฐิ พอมาตรวจตัวจริงมีสภาวะมีวิชาหรือว่ามีวิปัสสนาญาณญาณรู้จักตัวจริง สักกายะคือจิตเจตสิกของเราเนี่ยตัวนี้แหละคือตัวกิเลส ตัวนั้นคือสักกายะคือตัวตนตัวหยาบแล้วก็ลดละตัวนี้ไปจนกระทั่ง ตัวปลายเรียกว่าอาสวะ ตัวตนก็คืออัตตานั่นไปเรื่อยจากสักกายะก็คืออัตตาบางลงเบาลงมาจนกระทั่งตัวปลาย เรียกว่าตัวปลายเรียกว่าอาสวะ เพราะอาสวะเหล่านั้นย่อมสิ้นไปณที่ไหนตัวปลายนี่ตัวตนตัวปลายจะสิ้นไปที่ไหน ในอันนี้อาตมาขยายความก่อน มีบอกไว้ว่าทิฏฐาสวะทั้งสิ้น มีที่ทิฏฐาสวะ กามาสวะ ทั้งสิ้น ภวาสวะ ก็ต้องต้องทั้งสิ้นทั้งนั้นแหละทิฏฐาสวะกามาสวะภวาสวะ ทิฏฐาคือความรู้ความเห็นก่อน ต่อมาแล้วจึงเป็น กามาสวะแล้วก็เป็นภวาสวะ สุดท้ายจริงๆอวิชชาสวะ วิชาสวะอันเป็นเหตุให้ไปสู่อบาย ย่อมสิ้นไปเพราะโสตาปฏิมักเป็นอันใหญ่ อ้าวก็โสตาปฏิมักก็เป็นตัว ทางปฏิบัติมรรคคือเหตุรู้เหตุแล้วก็ทำ พอเป็นมรรคแล้วปฏิบัติไปก็เกิดผลเรียกว่าปฏิผล โสดาปฏิผลก็เกิดไปเรื่อยๆตามเบื้องต้นทำกลางบั้นปลายไปตามลำดับธรรมะของพระเจ้าเป็นเบื้องต้นทำกลางบั้นปลายต้องรู้ขั้นตอนจริงๆนะถ้า ไม่มีขั้นตอนหัวหกก้นขวิดนี่มันมันไม่บริบูรณ์หรอก มันไม่สมบูรณ์ แล้วมันจะสับสนด้วยแล้วก็ไปตู่อันนู้นตู่อันนี้เข้าไปเรื่อย นะ อ้าวดีค่อยๆลึกซึ้งไปเอามีหลักฐานก็มายืนยันกันไป จากโคราชคำว่าวิญญาณัญจายตนะนั้น คำว่าวิญญาณหมายถึงวิญญาณตัวไหน ใช่วิญญาณทั่วๆไปไหม เพราะเป็นอรูปแล้ว ใช่วิญญาณทั้งหกไหม และมีที่สุดหรือไม่ครับโอ้หลายปัญหาหลายประเด็น วิญญาณตัวไหนวิญญาณคือธาตุรู้ วิญญาณัญจายตนะที่หมายนี่มันถ้าเป็นขั้นอรูปฌาน วิญญาณัญจายตนะภพหรือวิญญาณัญจายตนะฌานวิญญาณัญจายตนะภูมิก็เรียกวิญญาณัญจายตนะสัตว์ก็เรียก ถือว่ายังเป็นสัตว์อยู่สัตว์ขั้นอรูปสัตว์ ละเอียดลึกซึ้งแล้วนั่นเป็นนามธรรม ก็คือตัวธาตุรู้เนี่ย ถ้าอรูปฌานหรืออรูปสัตว์เนี่ย มันหมายถึง วิญญาณสะอาดแล้วผ่านผ่านรูปฌานผ่านการปฏิบัติธรรม กิเลสล้างกิเลสไปแล้ว มันเหลือแต่ตรวจสอบกิเลสที่เหลือส่วนละเอียดอีกทีหนึ่งเป็นขั้นอรูป นะ คำว่าวิญญาณหมายถึงวิญญาณตัวไหนใช่วิญญาณทั่วๆไปไหมคำว่าวิญญาณเฉยๆกลางๆก็ทั่วไปวิญญาณทั่วไป เพราะเป็นอรูปแล้ว เป็นรูปก็มีนะวิญญาณมันก็เป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง นะ ใช่วิญญาณทั้งหกไหม วิญญาณทั้งหกด้วยใช่เป็นวิญญาณนันจายตนะแล้วมันก็ยังมีวิญญาณทั้งหกมีตาหูจมูกลิ้นกายกระทบแล้วมันก็เกิดวิญญาณวิญญาณตัวนี้แหละแล้วมันก็สะอาดแล้วจากกามภพก็สะอาดรูปภพก็สะอาดอรูปภพก็เหลืออีกตัว ตรวจสอบที่มันจะต้องกระทบสัมผัสอย่างนี้มันจะเกิดอีกไหมล่ะ พุทธสาโลกธรรมเมหิจิตตังยสะนกัมปติ กระทบสัมผัสกับโลกธรรมกระทบกับโลกอยู่กับโลกเขาเนี่ยจิตมันแน่วแน่ไม่หวั่นไหวไหมมันจะมั่นคงเป็นอเนนชา แน่นอนมั่นคงเป็นนิจจังตุวังสัสตังหรือยังคุณก็จะรู้จะอ่านมันออกจะ ตรวจมันไปได้เรื่อยๆนะ กามาวจรนั้นเป็นบทบาทของเวทนา ในผู้ยังมีกามอยู่ หรือเป็นบทบาทของรูปรูปรูปที่เนื่องเกี่ยวเข้าไป เป็นนามรูป กามาวจรคือในภพกามภพ อวจรคือชีวิตเราดำเนินอยู่ในนี้ ชีวิตเราก็เปิดรับรู้อยู่ในนี้เป็นบทบาทของเวทนา ในผู้ยังมีกามอยู่ก็ใช่ ผู้ที่ไม่มีกามเช่นพระอนาคามีขึ้นไป ท่านก็มีกามาวจรท่านก็ไม่ได้หนีจากกามาวจรท่านก็ดำเนินชีวิตอยู่ในภพกามนี่แต่ท่านไม่มีกาม ท่านดำเนินอยู่ในภพกามท่านไม่ได้หนีท่านอยู่เหนือภพกาม เหนือกามภพท่านดับกามแล้วในภพนี้ท่านถึงไม่มีกามตัณหา หรือกามานุสัยท่านหมด นะ เพราะกามาวจรของฤาษีปิด ไม่ได้เรียน นั่งหลับตาเข้าไปในรูปาวจรอรูปาวจรในภพ ในภวังค์องค์ของภพ กามาวจรไม่ได้เรียน อาจจะเรียนบ้างถ้าเป็นพุทธแต่เรียนไม่ละเอียดไม่ชัดพระพุทธเจ้าถึงไม่ยอมรับว่า ยอมรับได้ว่าทั้งหมดเพราะฉะนั้นจะมีกายสักขีเหมือนจะบริสุทธิ์เป็นอรหันต์ก็ไม่รับต้องสัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกาย สมบูรณ์ซะก่อนจึงจะรับเป็นอรหันต์ดังนี้เป็นต้น นะสัมผัสด้วยกายคือต้องมีรูปกายสัมผัสหมดตาหูจมูกลิ้นกายหมดเลย นะ ที่เนื่องด้วยรูปรูปใช่เนื่องด้วยรูปรูปเป็นรูปกาย นะเกี่ยวเข้าไปหานามรูปใช่ ต่อมาว่าสัญญาจัดเข้าอยู่ในปฏิจจสมุปบาทไหมครับ สัญญานี่เป็นตัวทำงานไม่อยู่ในปฏิจจสมุปบาทท่านไม่มีสัญญา แต่ในปฏิจจสมุปบาทท่านแจกวิภังค์ไว้ ในความเป็นนาม ความเป็นนามต้องมีสัญญา ความเป็นนามท่านแจกไว้ห้าตัวเวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ นามท่านแจกไว้จริงๆในพระไตรปิฎกเล่มสิบหกนี่นี่อาตมาติดมือมาด้วยหนึ่งสิบหกเนี่ย นะเพราะสัญญาอยู่ในนามความเป็นนามต้องใช้สัญญาใช้เวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการนามจะต้องมีห้าตัวนี้ใช้งานอยู่ ส่วนรูปก็คือมหาภูตรูปกับอุปาทายรูปเดี๋ยวท่านแจกไว้เลยเนี่ยในข้อสิบสี่ ก็นามรูปเป็นไฉน เวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการนี้เรียกว่านาม มหาภูตรูปและรูปที่อาศัยมหาภูตรูปสี่มหาภูตรูปสี่ก็รูปที่อาศัยมหาภูตรูปก็คืออุปาทายรูปเรียกท่านแปลมาจากภาษาบาลีอุปาทายรูปรูปที่อาศัยมหาภูตรูปสี่นี้เรียกว่ารูป อ่า อ้าว มันก็ต้องมีนะในพุทธมันรายละเอียดมันจะแจกไปอีกมีอื่นเท่านี้ไม่เท่านี้มันจะแจกอะไรอื่นไปอีกแต่อันนี้ก็ค่อยไปตามขั้นตอนในพระพุทธเจ้าท่านสอนไปตามลำดับ จากคนนอกวัด สัมปทานหมายถึงสิ่งใดจะปฏิบัติอย่างใดครับ สัมปทานสี่เหรอ ประธานสี่นี่เขาเขียนปอปลาทอทงสระอานอหนู เรียกว่าประธานนะแปลว่าความเพียร สมประทานสี่ก็คือการเพียรเพื่อให้เกิดสัมมา ให้เกิดสัมมาสี่อย่าง สมประทานสี่ อ้าวถ้าเป็นอันนี้นะหมายถึงอันนี้หมายถึงสิ่งใดหมายถึงหนึ่งสังวรประธาน สองปหานประธาน สามภาวนาประธาน สี่อนุรักษณาประธานนี่คือสมประทานสี่ ความภาคเพียรสี่ประการในภาคปฏิบัติเป็นโพธิเป็นโพธิปักขิยธรรม ข้อสอง สติปัฏฐานสี่ข้อที่หนึ่งสมประทานสี่ข้อที่สอง นะเพราะฉะนั้นสมประทานนี้ก็คุณต้องใช้เลยคุณต้องภาคเพียรสี่อย่างนี้หนึ่ง อย่างที่หนึ่งสังวรมีชีวิตต้องสังวรตามศีลตามกำหนดข้อที่เราจะทึ่งสังวรว่าต้องระมัดระวังนี่นะอันนี้เราจะต้องใช้กรอบอันนี้ละกรอบศีลเราถือศีลห้าเราก็ต้องดูเราถือศีลสิบก็คือกรอบศีลสิบที่เราจะต้องใช้อันนี้เพื่อลดเพื่อละกิเลสของเราเพื่อเรียนรู้สังวร นะการสังวรยังไง การสังวรก็คือมีหนึ่งมีเขตศีลเรียกว่าสังวรศีลหรือสำรวมศีลในกรอบของศีล สองสำรวมอินทรีย์ ศีลแล้วก็อินทรีย์ อินทรีย์สังวรก็คือ อินทรีย์หกตาหูจมูกลิ้นกายใจหกทวารนี่คืออินทรีย์หก ก็สังวรสำรวมอินทรีย์ก็คือเมื่อตาหูจมูกลิ้นกายเรากระทบสัมผัสเกิดรู้เกิดวิญญาณอย่างที่อธิบายอยู่ทุกวันนี้อธิบายจังเลย นะอธิบายอันนี้แหละ คุณก็สังวรตามเกณฑ์ของเราศีลห้าก็อยู่ในกรอบนี้ไม่อาจต้องยากกว่านี้สูงกว่านี้เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปอวดดี เอาทำประมาณนี้ สังวรแล้วคุณก็ต้องเรียนรู้หลักเกณฑ์ว่าสังวรเพื่อที่จะรู้เหตุ ที่จะต้องประหาร ก็คือตัวอกุศลจิตหรือกิเลสในกรอบของศีลห้าของเรานี่แหละ เบื้องต้น เมื่อกิเลสมันเกิดนี่แหละเกิด อาการเกิดมันมีตัวโทสะโทสะข้อหนึ่งเนี่ยมันมีโทสะจนกระทั่งอยากฆ่า แม้แต่สัตว์อื่นก็ไม่ไว้ชีวิตเขา อยากทำลายร่างมันแรง ถ้ามันแรงงี้เราก็ต้องรู้จิตของเรามันอยากฆ่าเมื่อกระทบสัมผัสสัตว์แล้วก็โอ้อยากฆ่ามันทำร้ายเราต้องฆ่ามัน อะไรพวกนี้เราเป็นคนหลบเลี่ยงให้ได้ ไม่ต้องไปทำร้ายตอบเขาหรอกศาสนาพุทธเนี่ยไม่เอาเขาทำร้ายเราต้องทำร้ายตอบต้องป้องกันตัว ป้องกันตัวได้ป้องกันตัวไม่ใช่ว่าต้องป้องกันตัวคือการต้องไปทำร้ายเขา ป้องกันตัวคือระวัง อย่าให้ อย่าให้กระทบอย่าให้เราถูกทำร้าย นะ หนึ่งสังวรสำรวมตามเกณฑ์ตามหลักเกณฑ์ของเราสอง ต้อง เรียนรู้จักสำรวมอินทรีย์สังวรศีลสำรวมอินทรีย์เนี่ย เสร็จแล้วมันก็มีเหตุปัจจัยอื่นๆอีกในการปฏิบัติที่ไม่ผิดนอกจากสำรวมอินทรีย์และโภชเนมัตตัญญุตาชาคริยานุโยคะ นั่นเป็นหลักปฏิบัติที่ไม่ผิดสามอย่าง ในจรณะสิบห้า เมื่อเราจะต้องสังวรสำรวมอินทรีย์แล้วก็โภชเนมัตตัญญุตาชาคริยานุโยคะสามข้อนี้มามันลึกซึ้งและครบ ก็คือสังวรประธานนั่นแหละกับโภชเนมัตตัญญุตาก็คือต้องเรียนรู้ถึงสิ่งที่เป็นอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะตั้งแต่ อุปบริโภคอาหารกิน มันจะเกิดกิเลสอยู่ในนี้สังวรจะไปกระทบสัมผัสกับกิเลสคืออาหารกวลิงกราหารเนี่ย แล้วมันก็เกิดกิเลสก็เรียนรู้สังวรแล้วก็ประหารกิเลสที่มันอาหารนี่มีกิเลสทุกวันเราต้องกินอาหาร ปฏิบัติธรรมได้ตลอดเวลาเลย สำรวมอินทรีย์คุณก็ปฏิบัติได้ แต่ ชัดขึ้นไปอีกคืออาหาร เครื่องอุปโภคบริโภคจะเอาเถอะเอาบริโภคก่อนก็ได้ของกินก่อนก็ได้ อุปโภคของใช้ ของกินของใช้เรียนรู้ว่ามันยั่วยวนเรามัน ควรจะพอควรจะไม่ต้องไปแสวงหาไม่ต้องไปเสพรสเสพ ยินดีหรือชังหรือผลักอะไรก็มัน มาฟังที่ธรรมะดีๆว่าเราจะปฏิบัติอย่างไรกับสิ่งเหล่านี้ นะ เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นคนที่ แต่ก่อนนี้หลับไหลอยู่กับโลกีเขาไม่ตื่นเรียกว่าชาคริยา ตอนนี้ชักจะรู้แล้วโอ้ แต่แทนที่จะไปจมอยู่กับโลกนั้นเขาโดยเฉพาะโลกนี้ เราตั้งเลยว่าโลกนี้เราไม่เอาแล้ว ตื่นทันทีหนึ่งหลงไหลหลับไหลนึกว่าไอ้เนี่ยมันของจริง เราตื่นมาแล้วเราก็เลิกล้างกิเลสนั้นจนกระทั่งหลุดจากโลกมาได้เรื่อยๆว่าหลุดพ้นโลกโลกีมาได้เรื่อยๆ ตั้งแต่โลกอบายโลกกามโลก กระทำ สูงขึ้นมาตามลำดับ เรียกว่าเป็นผู้ที่มีเพียร ข้อที่สามคือภาวนาประทาน ภาวนาประทานหมายความว่าคุณเรียนรู้สังวรแล้วก็ประหารกิเลสได้ได้ผลเรียกว่าภาวนาแปลว่าการเกิดผล นั่นแหละปฏิบัติแล้วมันการเกิดผลนี่แหละเพียรให้มันเกิดผลเกิดผลคือกิเลสมันลดมันจางคลายจนกระทั่งมันเกิดผลดับนิโรธ แล้วก็ทำทวน เรียกว่าอนุรักษณาประทานรักษาผล ทำทวนทำซ้ำทำอย่างนี้แหละภาวนาประทานทำได้อย่างนี้แหละอาเสวนาภาวนาพหุลีกัมมังอย่างนี้แหละภาวนาประทานก็คือภาวนาการเกิดผลที่เกิดผลอย่างนี้แหละถูกแล้ว ทำอย่างนี้ซ้ำอาเสวนาทำไม่มากพหุลีกัมมัง การทำอย่างนี้ก็เป็นการ ทำ เพื่อเพิ่มสะสมผล ให้เกิดเป็นการผนึกตกผลึกลงเป็นความตั้งมั่นแข็งแรงเป็นจิตสมาธิ สมาธิของพระเจ้าเกิดจากการปฏิบัติอย่างนี้ไม่ใช่เป็นนั่งสะกดจิตหลับตา แล้วก็สะกดจิตให้ตั้งมั่นอยู่อย่างนั้นตั้งไอ้นั้นก็ตั้งมั่นแต่ตั้งมั่นคนละวิธีของพระเจ้านี่ตั้งมั่นคือการทำให้เกิดสมปทานสี่นี่แหละ แล้วก็รักษาผลอย่างนี้แหละลืมตาไปทั้งหมดนี่ นะ นี่คือสมปทาน
อิสระใสใช่เพียงแค่เกี่ยงเอาได้ดังใจ หรือจะประสงค์สิ่งใด แล้วได้ตามใจมุ่งหมายนั้นใช่อิสระชน นั้นแค่คนยังวุ่นวายเพราะว่าอัตตามากมายขายหน้าความเป็นทาสใจ อิสระคือบุคคลผู้พ้นความเป็นทาส ปราศจากปวงบ่วงกิเลสใสเป็นใจใหม่ เสรีภาพอาบใจ ยิ่งใหญ่ ใครครวญสอนสังวรให้ดี ผู้มีอิสระจริง นั้นยิ่งไม่เอาแต่ใจ เพราะไม่ประสงค์สิ่งใด